สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Three hours later.
ลองหนีดูสิ
เริ่มขบวนพาเหรด
ลองหนีดูสิ
เริ่มขบวนพาเหรด เริ่มขบวนพาเหรด
ลองหนีดูสิ
เริ่มขบวนพาเหรด เริ่มขบวนพาเหรด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
โทษนะ
ชัยชนะแห่งสติปัญญา
จะทำให้จมดิ่งสู่ทะเลสีดำ
ให้กระจุย
วิญญาณแห่งการ
ลองหนีดูสิ
เริ่มขบวนพาเหรดเริ่มขบวนพาเหรด
ใจจะนำใจจะนำทาง
จมสู่ทะเลสี
ลองหนีดูสิ
เริ่มขบวนพาเหรด เริ่มขบวนพาเหรด
ใจจะใจจะนำทาง
จมสู่ทะเลสีด
ลองหนีดูสิ
ำเริ่มขบวนพาเหรด เริ่มขบวนพาเหรด จมสู่ทะเลสีดำจมสู่ทะเลสีดำโทษนะ เริ่มขบวนพาเหรด
ให้กระจุย
ความเชื่อมั่นอันหนักแน่น ช่วยให้เราเข้าใจกันและกันเสมอ